ฝึกร้องเพลงอยู่ตอนนี้ <laughs> ถ้าใครฟังคลิปเราจนจบจะสังเกตว่าเราจะร้องเพลงนี้บ่อย เพราะเรากำลังฝึก เพลงมนต์รักแม่กลอง ขอเชิญอดทนฟังกันนะจ๊ะ <coughs> เจื้อยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้อง ดังเพลงมนต์รักแม่กลอง ล่องลอยพริ้วหวานซ่านมา กล่อมสาวงามบ้านอัมพวา มนต์รักแม่กลองแววมา เหมือนสายธาราแม่กลองรำพัน เพี้ยนเปล่าวะ <laughs> พี่ต้องจากลาขวัญตานิ่มน้อง ไม่ลืมลาสาวแม่กลอง <laughs> ไม่เป็นไร อุปสรรคมันเยอะ ต้องครวญหวนมา ต้องทวนหวนมาสักวัน ต้องครวญหรือต้องทวน กลิ่นเนื้อนางไม่จางสัมพันธ์ เราสองล่องเรือร่วมกัน ร้องเพลงชมจันทร์ลุ่มน้ำแม่กลอง ไม่ลืมน้ำใจไมตรี สาวงามบ้านบางคนที่เอื้ออารี เรียกร้อง ให้ดื่มน้ำตาลพร้อมกับยิ้มหวานของนวลละออง ก่อนลาจากสาวแม่กลอง เราร่วมปิดทองงานวัดบ้านแหลม เจยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้อง คร่ำครวญลาสาวแม่กลอง ล่องลอยเมื่อคืนข้างแรม กรุ่นหอมไอทะเลข้าวแกม มนรักแม่กลองแทรกแซม คิดถึงพวงแก้มนวลสาว แม่กลอง ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเก่งเองอะ เอาหลายๆรอบหน่อยฟัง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 ต้นฉบับเขาร้องแล้วก็ ร้องตาม จับ เนื้อเพลงจับทำนอง จับจังหวะจะโคนให้ได้ก็แล้วกัน ก็ฝึกอยู่ ฝึกบ้างไม่ฝึกบ้าง <laughs> ไม่มีแล้วหรอก ที่ร้องแบบไม่มีดนตรีเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องเสียลิขสิทธิ์ <laughs> ใช่ไหมเนี่ยร้องแบบนี้มันจะไม่โดนพวกลิขสิทธิ์เพลงนะ แรกๆนะมันจะมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวก่อน คือช่วง มันจะมีแบบเพี้ยนๆอยู่คือแค่ร้องเพลงโดยไม่มีทำนองก็ติดลิขสิทธิ์ ตอนนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วเพราะมันน่าจะเข้าไปปรับปรุงแก้ไขอัลกอริทึมเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเพี้ยนๆหน่อยนะ AI อ่ะเข้าใจใช่ป่ะมันจะเพี้ยนๆซึ่งAI Artificial Intelligence ปัญญาประดิษฐ์ใช่ป่ะ แต่จริงๆอ่ะคนอ่ะประดิษฐ์ แล้วป้อนข้อมูลเข้าไป เพราะฉะนั้นบางอย่างบางในช่วงระหว่างที่มันแก้ไขปรับปรุงมันจะมีผลต่อช่องเราตอนนี้ ช่อง ช่องที่เรากดติดตามไว้อ่ะมันหลุดนะ หลายช่องเลยแล้วกลับไปกดติดตามอีกมันก็ไม่ติด มันเด้งออกอีก เราไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไร พี่ยูเขาจะรู้ แล้วก็ตอนนี้มันจะให้เราทำอะไร กรอกภาษี พวกเราเสียภาษีนะ พวกเราทุกคนเนี่ยเสียภาษีนะ มันมีแจ้งเตือนให้พวกเรา ไป คือไปทำซ้ำอ่ะ อย่าลืมว่าพวกเราเนี่ยเสียภาษี ที่มีรายได้เนี่ยต้องเสียภาษี เสียไปเถอะอ่ะเพราะว่าอะไรเปล่าเพราะว่าภาษีของพวกเราก็ไปช่วยพัฒนาประเทศ สร้างถนนสร้างนู่นสร้างนี่แล้วก็ มีสวัสดิการรัฐให้กับพวกเรา ที่ทำให้เราสามารถ รักษา ฟรี มีถนนหนทาง ให้รถวิ่ง มีสาธารณูปโภค สาธารณประโยชน์ต่างๆ ก็มาจากเงินภาษีของพวกเรา การที่พวกเราจ่ายค่าน้ำค่าไฟเราก็เสียภาษี นะจ๊ะ เดินเข้าไปซื้อของซื้อเซเว่นมีแวต 7% นั่นก็เสียภาษี เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเสียภาษี จะทางตรงหรือทางอ้อมก็คืออยู่ทุกวันนี้เสียภาษีทั้งนั้น ไม่มีใครไม่เสียภาษี เสียภาษีทุกคนน่ะ เกิดมาก็เสียแล้วอ่ะ เกิดมาก็เสียภาษีแล้ว อย่าลืมนะไปกรอกด้วยมันมีการแจ้งเตือนอยู่ทุกคนเห็นนะเห็นแล้วนะว่ามันจะมีการแจ้งเตือน ให้พวกเราไป กรอกภาษีทุก3 ปีนะ3 ปีก็ มันก็ไม่ได้อะไรมากมายก็แค่ กดเข้าไปแค่นั้นเองเหมือน ให้ยืนยันตัวตนของเราเองน่ะ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องไปแบบไปย้อนกรอกใหม่ เหมือนที่ เริ่มแรก ไม่ต้องไปกรอกนู่นกรอกนี่กรอกใหม่ไม่ต้องแค่เข้าไปแบบกดเข้าไปแล้วก็ไปยืนยันตัวตนของเราแค่นั้นเอง จบ ของเราก็ยืนยันทั้งหมด3ช่องเรียบร้อยแล้ว คนที่ต้องเสียภาษีคือคนที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะ คนที่ รับเงิน100เหรียญ ก่อนที่จะรับ100เหรียญไปกรอกภาษีซะ ของเรา3ช่อง กรอกหมดแล้ว มันจะมีแจ้งไว้ที่หน้าช่องเลยอ่ะ ส่วนช่องไหนที่ยังไม่ผ่านกฎ ก็ไม่ต้อง ไปยุ่งวุ่นวายเพราะ ไม่ต้องเสียภาษี ก็ยังไม่มีรายได้จะเสียภาษีได้ไง นะในเมื่อเรายังไม่มีรายได้เราก็ไม่ต้องเสียภาษี แต่ช่องทุกช่องที่ยังไม่ผ่านกฎก็มีโฆษณาลงเรียบร้อย ทำไมพี่ยูเขาถึงลงไง เขาคิดค่าเช่าไงค่าเช่าแพลตฟอร์ม ค่าเช่าเซิร์ฟเวอร์ พวกเราที่ เริงร่าเริงรื่นอยู่ในทุกแพลตฟอร์มเนี่ย เรา ใช้ เขาก็ใช้พวกเรานี่แหละหาเงินเหมือนกันเข้าใจป่ะ มีโฆษณาอะไรมา ลง นั่นคือเขาคิดค่าเช่าไปเรียบร้อยแล้วอย่างคนที่ยังไม่ผ่านกฎก็มีโฆษณาลงเรียบร้อย เรายังไม่ได้นะคนที่ยังไม่ผ่านกฎนะเราจะยังไม่ได้เงินนะคนที่จะได้ก็คือพี่ยู นั่นน่ะเขาก็แบ่งเงินกับสปอนเซอร์ ส่วนเรื่องรายได้ของพวกเรา เราคิดว่า รายได้ลดลง เหรียญลดลงเราจะพูดว่าอะไรบ้าง เมื่อก่อนนะในช่วงก่อนที่มันจะมีแจ้งเตือนมาที่พวกเราใช่ไหม แจ้งเตือนของกลุ่มที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วอ่ะ เดือนพฤศจิกายนจะเพิ่มรายได้ให้กับ สมาชิกแน่เห็นไหมมันแจ้งมาเลยนะแจ้งมาเลยนะเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิก ปรากฏว่ามันก็เพิ่มจริงๆมันก็เพิ่มเหรียญขึ้นดีดีทั้ง3ช่องเลย เหรียญขึ้นดีมาก ปุ๊บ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 แต่พอหลังจากนั้นมานะ หลังจากนั้นมา ระยะหลังๆมาเหรียญ ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆหมายความว่าไงอ่ะไม่เกี่ยวกับอัตราการคลิกสินะใช่ป่ะที่บอกขึ้นอยู่กับอัตราการคลิกที่ AI คำนวณ จริงๆแล้วไม่ใช่ขึ้นอยู่กับพี่ยูอ่ะจะแบ่งรายได้ให้พวกเราเท่าไหร่ จะแบ่งให้ตอนไหน ใช่ไหม คืออยู่ดีๆบอกจะมาเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกทั้งที่บางช่องเราก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปแต่เหรียญมันเพิ่ม มันหมายความว่าไงอ่ะ ใช่ป่ะ ขอ อย่าหลงมายาโซเชียลก็แล้วกัน อย่างหลายๆคนที่บางทีไปเห็นพวก เพจมิจฉาชีพออนไลน์อ่ะเห็นแบบคนติดตามเยอะๆเยอะๆก็ไปหลงซื้อสินค้าเขา ไอ้นั่นพวกเพจมิจฉาชีพจริงๆอ่ะบัญชีม้ามันคือท่อน้ำเลี้ยงเลยนะ ต้องปราบบัญชีม้าให้หมดก่อนเอาบัญชีม้าให้หมด เพราะมันเป็นท่อน้ำเลี้ยงของมิจฉาชีพออนไลน์ เจ้าหน้าที่ก็โอ้โห ทำงานหนักอยู่ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่รัฐน้ำดีทุกคนที่ ทำงาน ยังไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเลย ก็ต้องขอบคุณด้วยที่ช่วยกันดูแลประชาชน ที่ทุกวันนี้ก็ยังโดน มิจฉาชีพมันหลอกอยู่ ประจำ แล้วไอ้มิจฉาชีพที่มันไปเปิด อะไรเปล่าไปเปิดเพจ ช่วยเหลือ ประจานคนโกง อะไรเงี้ยช่วยเหลือไอเนี่ยก็มิจฉาชีพ แล้วก็จะมีคนโดนโกงเข้ามาโพสต์นี่โดนโกงแบบนี้แบบนี้โดนไปก็จะมีคนเข้ามาผมตามเงินให้ได้ผมตามเงินให้ได้ผมตาม เบอร์โทรศัพท์ให้ได้ ผมสามารถ ให้ทนายช่วยอัยการช่วย อันนั้นมิจฉาชีพ โกงซ้อนโกง จำมาไว้ไอ้พวกเนี้ยมันจะจ้องหาคนที่ ถูกโกง โดนโกงสินค้า จะโดนอะไรก็แล้วแต่ ไอ้มิจฉาชีพพวกนี้มันจะเข้ามาทันทีเลย ทักแชทหน่อยครับผมตามเงินให้คุณได้ไอ้พวกนี้อย่าไปยุ่งกับมันเชียวนะ โดนไปเยอะโดนแบบเหมือนโกงซ้อนโกงซ้ำเติมเข้าไปอีกซ้ำเติมคนโดนโกงไปอีก ไอ้พวกนี้ชีวิตมันก็จะถูกเขาสาปแช่งเนี่ย จะถูกประชาชนที่ถูกโกงโดนโกงสาปแช่ง เพราะฉะนั้นชีวิตของพวกมันก็ สะสมกรรมชั่วมันก็ได้รับกรรมชั่วนั่นแหละ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้พวกเราจะต้อง ตามให้ทันมิจฉาชีพออนไลน์ แล้วก็ไปกดติดตามเพจของสืบนครบาล IDMB แล้วก็ กดติดตามเพจของตำรวจสอบสวนกลาง นี่แหละ เขาจะแบบแชร์พวก กลโกงของมิจฉาชีพออนไลน์สารพัดวิธีอ่ะทำให้เราเนี่ยมีเกราะป้องกันตัวเอง เราจะสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ ไอเพจเนี่ย เราจะเช็คได้ยังไงว่ามันเป็นเพจของมิจฉาชีพทำไมเราเห็นปุ๊บเรา รู้ทันทีว่ามิจฉาชีพของไอหน่วยงานรัฐทุกหน่วยงานรัฐที่เขียนว่าได้รับการสนับสนุนจำเอาไว้ว่าส่วนมากมิจฉาชีพมาเปิดเอง หน่วยงานรัฐเขาไม่ต้องใช้ เงินยิงแอด ไม่จำเป็นหน่วยงานของรัฐบาลทำไมจะต้องใช้เงินยิงแอด ใช่ไหมไอคนที่ยิงแอดเนี่ยคือไอมิจฉาชีพออนไลน์ คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีแล้วก็เรียนรู้เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมัน มันมาสารพัดวิธีอ่ะ แต่มันน่ะ หลอกเราไม่ได้เพราะเราไปอยู่ในกลุ่มของกลุ่มมิจฉาชีพออนไลน์ไปกลุ่มของ ประจานคนโกงประจานมิจฉาชีพพวกเนี้ยเราไปอยู่กลุ่มเนี้ย ไปอยู่กลุ่มไอคนที่เรามั่นใจว่าไอมิจฉาชีพมันเปิดเพจของมันเอง เราก็จะเข้าไปส่องเข้าไปดูมัน มันก็มีทุก คือหาวิธีที่จะเอาเงิน พวกสมาชิกคนที่มากดติดตามเพจเนี่ย บางทีนะอยากเข้าไปดูพวกมิจฉาชีพออนไลน์นะ ไปดูผู้ติดตามก็ได้ หน้าม้า <laughs> จริงๆอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยหน้าม้าเยอะ เป็นพวกหน้าม้าพวกเดียวกันนะพวกแก๊งเดียวกันนะพวกมันอ่ะ พยายามอย่าไปตกเป็นเหยื่อพวกมันนะ ปลาละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วย นะจ๊ะ วันๆไม่มีลงสวนแล้วเล่นนู่นเล่นนี่เล่นนี่เล่นนั่นของเราไปเรื่อยเปื่อยแล้วเถอะ แค่นี้เด้อ